สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญแชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง น่าขนลุก เก้าภัยครั้งใหญ่กำลังจะเริ่ม เมื่อเข้าสู่ยุคใหม่ ชำระล้าง ผู้มีบุญเท่านั้นถึงจะรอดค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟัง ฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ เมื่อโลกเข้าสู่ยุคใหม่ เก้าภัยพิบัติ ชำระล้าง ผู้ที่มีบุญเท่านั้นถึงจะรอดค่ะ เรื่องราวต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ เมื่อมหันตภัยที่จะเกิดขึ้นจะเริ่มเกิดสงครามครั้งยิ่งใหญ่ของโลก ซึ่งจะส่งผลให้คนตายมหาศาล ส่วนคนที่รักษาศีลห้าขึ้นไป จะเป็นผู้ที่อยู่รอด และต่อไปนี้น้ำจะท่วมทางภาคใต้ และจะร้ายแรงกว่าสึนามิหลายเท่า ผู้คนที่รอดชีวิตนั้นต้องเดินทางขึ้นทางเหนือเพื่อให้พ้นภัย โดยระหว่างทางที่เดินทางไปนั้นก็จะพบกับคนนอนตายเกลื่อนกลาดจำนวนมาก วิกฤตการณ์เลวร้ายน่าหวาดกลัวจะบังเกิดขึ้นทั่วโลก เพราะมนุษย์ทุกคนบนโลกจะได้รับรู้ถึงรสชาติแห่งความกลัวตายกันทุกคน มนุษย์ที่รอดชีวิตไปได้ จะเข้าสู่ยุคใหม่ จะเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีงาม และมีอายุขัยที่ยาวจนน่าประหลาดใจค่ะ จะมีอารยธรรมเจริญก้าวหน้า โดยที่ไม่ได้สร้างเทคโนโลยีที่ก่อให้เกิดปัญหากับโลก ประเทศไทยและลาวอาจจะรวมกันเป็นประเทศเดียวกันภายใต้กษัตริย์ไทย ซึ่งในปีจอนี้ขึ้น 4 ค่ำผู้ที่มีบุญจะลงมาเกิด กรุงเทพจะแตกพังทลายตอนเวลาไก่ขัน พระแก้วมรกต หัวเมืองเชียงใหม่ เม็ดข้าวใหญ่ จะได้กลับคืนสู่เมืองเวียงจันทน์ นี่คือพระคาถาขององค์อินทร์ พรหม ยมราช ได้เขียนลงไปในใบลาน แล้วจงเก็บรักษาไว้ให้ดี เพื่อช่วยให้รอดพ้นจากภัยพิบัติในยามเกิดเหตุการณ์มหันตภัย พระคาถาได้เขียนไว้ดังนี้ ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตตะ นิพพานัง สุขโตจุติ คาถานี้จะเขียนลงในใบลาน แผ่นทอง หรือแผ่นผ้า แล้วให้เอาติดตัวไว้ ไม่ว่าจะไว้บนประตู ให้ติดตัวเอาไว้ ในยามเกิดเหตุการณ์ จะช่วยให้รอดพ้นอันตราย ในกาลเวลานี้ เทพเจ้าเหล่าเทวดา ผู้ที่คุ้มครองรักษาเหล่ามนุษย์โลก ได้ไปกราบทูลต่อพระอินทร์ว่า มนุษย์โลกทำกุศลผลบุญเพียงสามส่วน และทำบาปกรรมถึง 10 ส่วน เมื่อเป็นเช่นนี้ พระอินทร์จะได้ลงโทษกับมนุษย์โลกถึงเก้าข้อ จะให้เกิดพายุลมแรง จะให้เกิดสารพิษต่างๆ อาหาร อากาศเป็นพิษ จะให้เกิดไฟไหม้ จะให้เกิดกาฬโรคต่างๆ จะให้เกิดน้ำท่วม จะให้เกิดฟ้าผ่า จะให้เกิดอดข้าวอดปลา อดอาหาร จะให้เกิดอาฆาตฆ่าฟันกันเอง ฉันคนใจบาปจะเกิดร้อนมาก หนาวมาก การเตรียมตัวรับมือกับภัยธรรมชาติครั้งใหญ่นี้ 1. ก่อนการเกิดภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ 15 วัน โลกจะเอียงขมหัวให้ดวงอาทิตย์มากขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้น้ำแข็งขั้วโลกเหนือละลาย จะนำไปสู่คลื่นยักษ์ถาโถมเข้าสู่แผ่นดิน ปัจจุบันได้เกิดขึ้นแล้ว 2. เกิดภัยธรรมชาติครั้งใหญ่เป็นเวลา 49 วัน ในระหว่างเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน ฝนตกครั้งใหญ่ทั่วโลก ระยะชำระล้างเป็นเวลา 7 วัน ระยะเวลาเกิดภัยธรรมชาติที่รุนแรงของโลก รวมแล้วมีระยะเวลาทั้งสิ้น 56 วัน ใน 3 วันแรก ถ้าเกิดสงครามนิวเคลียร์ที่ทวีปเอเชีย ในประเทศที่เป็นอริต่อกัน ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ พายุถล่ม แผ่นดินแยก และแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด จังหวัดทางตอนกลางสองลูก ภาคเหนือตอนล่างอีกสามลูก อีกทั้งที่จังหวัดราชบุรี น่าน แพร่ อำเภอร้องกวาง คลื่นยักษ์จากทะเล โรคระบาดที่สุดจะเยียวยาได้ ได้แก่เชื้อโรคสายพันธุ์ใหม่ ผู้ที่ได้รับเชื้อจะเสียชีวิตทันทีภายใน 6 วัน คลื่นเสียงที่รุนแรง ตั้งแต่เกิดมาในชีวิต ยังไม่เคยได้ยินเสียงที่ดังขนาดนี้มาก่อน ผู้คนอดอยากขาดแคลนอาหาร ให้เตรียมอาหาร เตรียมปัจจัยเพื่อตนเองและสมาชิกในครอบครัว เตรียมอาหารและน้ำดื่มเอาไว้ที่บ้านอย่างน้อย 3-6 เดือน เครื่องนุ่งห่มและความอบอุ่นร่างกาย ได้แก่เสื้อผ้า กระเป๋าน้ำร้อน ผ้าห่ม และช่วงเวลานั้นอากาศจะหนาวเยือกเย็นจับขั้วหัวใจ เครื่องใช้ที่จำเป็นต่อที่อาศัย ยารักษาโรค ด่างทับทิม และคาลาไมน์จะเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก หากกินอาหารที่ไม่ได้ล้างด้วยด่างทับทิม เพราะจะมีเชื้อโรคและสารกัมมันตรังสี ส่วนคาลาไมน์นั้นจะมีไว้รักษาโรคผิวหนังที่ดูเหมือนจะยากต่อการรักษา แต่เมื่อทาคาลาไมน์แล้วจะหายได้อย่างอัศจรรย์ ส่วนยานพาหนะเช่น เรือ เสื้อชูชีพ เครื่องช่วยหายใจ แสงสว่าง เช่น เทียน ตะเกียง เพราะเวลานั้นท้องฟ้าจะมืดมิด 7 วัน เท่ากับ 1 ราตรี และจะมืดมิดเป็นเวลา 7 ราตรี หรือ 49 วัน ไฟฟ้าจะดับทั่วโลก ให้เตรียมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง การจะดูแลชีวิตในช่วงเวลาที่วิกฤต ห้ามออกจากบ้านโดยเด็ดขาด ใครมาเคาะประตูบ้านก็ห้ามเปิด ถึงแม้คนคนนั้นจะเป็นญาติสนิท หรือเป็นคนที่เราไม่รู้จักก็ตาม เพราะบางทีเขาอาจจะตายไปแล้ว ห้ามตากฝน เพราะฝนจะมีพิษทางเชื้อโรคสารเคมีที่มนุษย์สร้างขึ้น ห้ามลุยน้ำหรือแช่น้ำนานๆ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ต้องใช้ด่างทับทิมล้างทุกครั้ง ห้ามเปิดประตูต้อนรับคนอื่น เพราะช่วงเวลานั้นประตูมิติของโลกที่ 3 จะถูกเปิดเป็นครั้งแรก ผู้ที่ไม่เชื่อเรื่องผีสาง จิตวิญญาณก็จะได้เห็นคนที่มาเยือน อาจจะเป็นผีเปรตที่เจ้ากรรมนายเวรของเรานั้นจำแลงมาก็เป็นได้ และห้ามอยากรู้อยากเห็นโดยเด็ดขาด ห้ามกินเนื้อทุกชนิด ห้ามกินผักที่ยังไม่ได้แช่ด่างทับทิม ให้ฝึกการกินน้อย ถ่ายน้อย ระวังอากาศที่หนาวเย็น ระวังสัตว์มีพิษ ห้ามอยู่ตึกสูงเกิน 3 ชั้น เพราะตึกสูงเกิน 3 ชั้นนั้น จะพังทลายราบเป็นหน้ากลอง สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน หากว่าคุณผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ